หมาก ปริญทำแบบนี้หลังคิมเบอร์รี่ไม่กลับบ้านแค่โพสต์เดียวจบเลย หวานจริงอะไรจริงสำหรับคู่ใหม่ปามันหมาก ปริญและคิมเบอร์รี่ หลังจากจูงมือเข้าพิธีวิวาห์ที่อิตาลีไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ขยันปล่อยภาพหวานอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักความสุข และช็อตซึ้งๆมาให้แฟนๆได้ติดตามผ่านช่องทางอินสตาแกรมอยู่ต่อเนื่อง และพอหลังจากบินกลับมาไทยทั้งคู่ต่างก็เดินหน้าทำงานทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ก่อนจะกลับบ้านมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมาก ปริญก็ได้ปาความหวานดีต่อใจแฟนคลับหนึ่งแมทด้วยการโพสต์ภาพผลไม้ที่ภรรยาชื่นชอบอย่างทุเรียนแพ็คใหญ่ๆลง ไอ จี Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ากลับบ้านค่ะ และแท็กตรงไปถึงภรรยาคนสวยขณะที่ทางสาวคิมหลังจากได้เห็นสตอรี่และได้เห็นสิ่งที่สามีเตรียมเอาไว้ให้ สาวเจ้าก็ได้รีโพสต์ดังกล่าวพร้อมตอบผ่านแคปชั่นว่ากลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า พร้อมแปะอีโมจิน้ำลายไหลน่าเอ็นดู